สวัสดีครับ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยนะครับ คือมันเหมือนมีจิ๊กซอว์กองใหญ่วางอยู่ตรงหน้าเลยครับ เป็นชิ้นส่วนจากข่าวคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญคดีหนึ่ง
ค่ะ คดีอดีตคุณครูวัย เจ็ดสิบเก้า ปีใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โดยมีผู้ต้องสงสัยเป็นแม่บ้านชาวลาวของตัวเอง แล้วจุดที่มันพีคที่สุดในตอนแรกเลยก็คือ เธอหนีข้ามชายแดนกลับประเทศไปได้สำเร็จ
อืม ซึ่งพอได้ยินแบบนี้หลายคนก็คงถอดใจแล้ว
ใช่ครับ ผมก็คนหนึ่งแหละที่คิดว่าจบแล้ว แบบนี้คงตามจับไม่ได้แน่ ๆ แต่เรื่องนี้มันพลิกเร็วกว่าที่คิดมากครับ เพราะข่าวล่าสุดคือ ผู้ต้องสงสัยที่ชื่อจูมเนี่ย ถูกจับได้แล้วที่สปปลาว
แต่การจับกุมได้ก็ไม่ได้ทำให้เรื่องมันจบง่ายๆ ใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ แทนที่จิ๊กซอว์จะครบ มันกลับเหมือนมีคนเทชิ้นส่วนปริศนากองใหม่ลงมาอีก ใหญ่กว่าเดิม ซับซ้อนกว่าเดิม วันนี้เราเลยจะมาลองต่อภาพกันดูครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตั้งแต่การจับกุมคำสารภาพที่แปลกประหลาด ไปจนถึงคำถามที่สำคัญที่สุดตอนนี้เลยคือ ผู้หญิงคนนี้คือใครกันแน่
ค่ะ
เร็วมากใช่ไหมครับ
เร็วมากค่ะ การที่ผู้ร้ายข้ามแดนจะถูกจับได้ในไม่กี่วันแบบเนี้ย ปกติกระบวนการอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนๆ หรือบางทีเป็นปีด้วยซ้ำ
โห
ค่ะ เคสนี้มันสะท้อนความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆ แล้วการที่ตำรวจเราสามารถระบุพิกัด แล้วก็เข้าชาร์จได้ถึงบ้านพ่อของผู้ต้องสงสัยที่แขวงจำปาสักเลยเนี่ย มันบอกว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลมันเรียลไทม์แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากจริง ๆ
พอพูดถึงการหลบหนีไทม์ไลน์ที่แหล่งข่าวรวบรวมมามันก็น่าทึ่งไปอีกแบบนะ คือมันเรียบง่ายจนน่าขนลุกเลยครับ
ยังไงคะ
คือหลังก่อเหตุที่กรุงเทพ เธอขึ้นรถทัวร์ไปลงบขสอุบล ต่อวินมอเตอร์ไซค์ไปด่านช่องเม็ก แล้วก็เอ่อเดินข้ามแดนไปเฉยๆเลย เหมือนนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง
แค่นั้นเลยเหรอคะ
แค่นั้นเลยครับ แล้วพอข้ามไปฝั่งลาวก็แค่โทรศัพท์หาพ่อให้ขี่มอเตอร์ไซค์มารับกลับบ้าน
โห ไม่มีนายหน้าไม่มีเส้นทางธรรมชาติอะไรเลย
ธรรมดาเกินไปสำหรับการหนีฆาตกรรมหรือเปล่าครับ
ความเรียบง่ายนี่แหละค่ะที่น่ากลัว มันบ่งบอกถึงความมั่นใจ แล้วก็การวางแผนมาอย่างดีเลย ไม่ใช่การหนีแบบตื่นตระหนกหัวซุกหัวซุน
วางแผนมาแล้ว
ใช่ค่ะ รายละเอียดเล็ก ๆ ที่ว่าเธอต้องให้พ่อมารับ เพราะรู้ว่ารถโดยสารประจำทางจากด่านเข้าหมู่บ้าน มีแค่วันละเที่ยวเดียวเนี่ย มันไม่ใช่ข้อมูลที่คนไม่คุ้นเคยเส้นทางจะรู้ได้เลยนะ
จริงด้วยครับ
นี่คือคนที่รู้ทุก step ว่าต้องทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็รู้ว่าเส้นทางนี้ปลอดภัยสำหรับเธอ มันสะท้อนสภาพจิตใจที่นิ่งอย่างน่าประหลาดใจมาก
และไอ้ความนิ่งที่ว่าเนี่ย มันก็มาพังทลายลงตอนที่เธอถูกจับ แล้วให้การครั้งแรกนี่แหละครับ จูมยอมรับว่าเป็นคนลงมือทำแต่พอถามว่าทำไม เธอบอกว่ามีเทพเจ้ามากระซิบในฝัน สั่งให้ทำ
อือหือ
เดี๋ยวนะครับ เทพเจ้าเนี่ยนะคำให้การแบบนี้ในทางกฎหมายมันมีน้ำหนักแค่ไหนกันครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะถ้าตอบแบบตรงๆเลยก็คือ ในทางปฏิบัติแทบจะไม่มีน้ำหนักเลย
ไม่มีเลยเหรอครับ
ค่ะ ตำรวจ อัยการ ศาล ท่านเจอเคสแบบนี้มานับไม่ถ้วน สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือส่งตัวไปให้จิตแพทย์ประเมินสภาพจิตใจอย่างละเอียดทันที แต่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะว่า การมีภาวะป่วยทางจิต กับการใช้ภาวะป่วยทางจิตมาเป็นข้อต่อสู้ในคดีเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันเลย
อ่ามันต่างกันยังไงครับ
คือเกณฑ์ทางกฎหมายที่จะอ้างสภาวะวิกลจริต จนไม่ต้องรับโทษเนี่ยมันสูงมากเลยนะคะ กฎหมายไม่ได้ถามว่าป่วยไหม แต่ถามว่า ณขณะที่ลงมือคุณรู้ผิดชอบชั่วดีหรือเปล่า หรือว่าบังคับตัวเองได้ไหม
โห ต้องเป็นตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตอนที่หยิบมีดขึ้นมา คุณไม่รู้เลยว่าการฆ่าคนเป็นสิ่งผิด ซึ่งการพิสูจน์สภาวะจิตในอดีตณเสี้ยววินาทีนั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นคำให้การเรื่องเทพเจ้า เรื่องเสียงกระซิบ ส่วนใหญ่เลยมักจะถูกมองเป็นกลยุทธ์ด่านแรกในการต่อสู้คดีมากกว่าค่ะ
แต่มันก็อดคิดไม่ได้นะว่าถ้ามันเป็นกลยุทธ์ทำไมถึงเลือกใช้กลยุทธ์ที่ดูเอ่อดูอ่อนขนาดนี้ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเธอจริง
นั่นก็เป็นอีกมุมที่น่าสนใจค่ะ คือมันอาจจะเป็นความพยายามเบี่ยงประเด็น หรืออาจจะเป็นภาพสะท้อนความเชื่อของเขาจริง ๆ ก็ได้ แต่ไม่ว่าจะทางไหนมันก็ยังไม่เข้าเกณฑ์ที่จะทำให้พ้นผิดทางกฎหมายอยู่ดี
ๆ อืม
และความไม่น่าเชื่อถือของคำให้การนี่แหละค่ะ ที่มันผลักให้ทุกคนต้องกลับไปตั้งคำถามพื้นฐานที่สุดที่ควรจะเคลียร์ไปนานแล้ว แต่กลับยังไม่เคลียร์ นั่นก็คือตกลงคนที่จับมาได้คือใครกันแน่
คำสารภาพเรื่องเทพเจ้ามันเหมือนกำแพงเลยนะครับ พอสืบไปเจอทางตันปุ๊บ ก็อ้างเรื่องเหนือธรรมชาติขึ้นมา แต่ที่ผมว่ามันแปลกกว่า คือเหมือนตำรวจเองก็ยังไม่แน่ใจเลยว่า คนที่เขากำลังคุยอยู่คือใครอะ
ตอนแรกข้อมูลจากฝั่งตำรวจค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า ผู้หญิงที่ชื่อจูมกับอีกชื่อที่โผล่ขึ้นมาคือบัวเนี่ยคือคนเดียวกัน
แค่มีเอกสารสองชุด
ใช่ค่ะ แค่ใช้ชื่อต่างกันในการทำพาสปอร์ต
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ยังพอเข้าใจได้ แต่เรื่องมันมาพีคตอนที่นักข่าวไปคุยกับฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิต และก็เพื่อนบ้าน
อืม
ทุกคนยืนยันเสียงแข็งเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า จูมกับบัวเป็นคนละคน เป็นพี่น้องกันแท้ๆด้วยซ้ำเขาเล่าไทม์ไลน์ชัดเลยครับว่า
อ้าว
บัวคนพี่มาทำงานที่บ้านนี้ก่อน พอบัวลาออกไป ก็แนะนำจูมคนน้องให้มาทำแทน โหนี่มันข้อมูลคนละม้วนเลยนะครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ
เพราะเหมือนจะมีหลักฐานเชิงประจักษ์ด้วย คือมีการนำรูปถ่ายจากพาสปอร์ตสองเล่ม เล่มชื่อจูมกับเล่มชื่อบัว มาวางเทียบกันเลย ผลคือหน้าตาไม่เหมือนกันค่ะ มีจุดแตกต่างที่สังเกตได้ชัด ทั้งตำแหน่งไฝ รูปทรงใบหน้า แล้วก็ปาก
โหแสดงว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคนละคนกันจริง ๆ แล้วที่สำคัญที่สุดล่ะครับ คนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดตอนหลบหนีคือใคร
จุดนี้สำคัญที่สุดค่ะ รูปในพาสปอร์ตที่ชื่อจูม ตรงกับผู้หญิงในภาพจากกล้องวงจรปิดตอนหลบหนีทุกประการ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ ชัดเจน
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราค่อนข้างมั่นใจได้ว่า คนที่ลงมือและหลบหนีคือคนที่ชื่อจูม คำถามที่ตามมาคือ แล้วบัวไปอยู่ไหน แล้วทำไมถึงมีข้อมูลที่สับสนขนาดนี้ได้
พอเราเจอทางตันเรื่องตัวตนแบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้อยากรู้มากขึ้นไปอีกว่า แล้วทำไม ถ้ายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วจะเข้าใจเหตุผลได้ยังไง ซึ่งแหล่งข่าวก็พยายามหาคำตอบที่มันจับต้องได้มากกว่าเรื่องเทพเจ้า
ซึ่งประเด็นนี้อาจจะพาเราไปสู่ภาพที่ใหญ่กว่าแค่คดีฆาตกรรมก็ได้นะคะ อย่าลืมข้อมูลสำคัญอีกชิ้นที่ว่า จูมอยู่ในไทยแบบวีซ่าขาด หรือ overstay มานานกว่า สอง ปีแล้ว
อ่า จริงด้วย
การที่คนคนหนึ่งต้องดิ้นรนอยู่ในสถานะที่ผิดกฎหมาย มันสร้างแรงกดดันมหาศาลเลยนะ
หมายความว่าการพยายามสร้างตัวตนใหม่ หรือมีเอกสารหลายชุด อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแผนฆาตกรรมโดยตรง แต่เป็นเรื่องที่มีอยู่ก่อนแล้วเหรอครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ มันอาจเป็นความพยายามดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในระบบของแรงงานข้ามชาติ ที่บางทีมันก็ซับซ้อนแล้วก็มีช่องโหว่เยอะมาก อาจจะมีการใช้เอกสารของพี่น้อง การสวมรอย ปรากฏการณ์นี้อาจสะท้อนจุดบอดของระบบที่ทำให้ตัวตนของคนคนหนึ่งมันพร่าเลือนได้ขนาดนี้ กลายเป็นเหมือนคนไร้เงา ที่มีตัวตนอยู่จริง แต่ในทางเอกสารกลับระบุไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นใคร
เป็นมุมที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับ คือเรื่องตัวตนที่สับสนนี้ อาจจะไม่ใช่แผนของอาชญากร แต่เป็นผลพวงจากความพยายามที่จะมีชีวิตรอดของคนคนหนึ่ง เอาละครับ ถ้าเราลองวางเรื่องตัวตนไว้ก่อน แล้วกลับมาที่แรงจูงใจ ถ้าไม่ใช่เรื่องเทพเจ้า แล้วมันคือเรื่องอะไร ซึ่งแหล่งข่าวก็ชี้ไปที่ประเด็นคลาสสิกที่สุดเลย เรื่องเงินครับ
ถูกต้องค่ะ มีข้อมูลจากเพื่อนบ้านที่ให้การว่า จูมเคยไปยืมเงินผู้เสียชีวิต แปดพัน บาท บอกว่าจะเอาไปทำพาสปอร์ต
แล้วจุดแตกหักมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนที่จูมจะขอลาออกเพื่อกลับบ้าน ทางผู้เสียชีวิตก็บอกว่าต้องใช้หนี้ แปดพัน บาทนี้คืนก่อน ถึงจะให้ไปได้
และจุดนี้แหละค่ะ ที่เรื่องมันน่าเศร้าอย่างที่สุด คือความเป็นไปได้ที่โศกนาฏกรรมทั้งหมดนี้ ความซับซ้อน การวางแผนหลบหนี การสูญเสียชีวิต อาจจะมีจุดเริ่มต้นมาจากเงินแค่ แปดพัน บาท
แปดพัน บาท
ค่ะ ซึ่งมันน้อยกว่าราคามือถือบางรุ่นด้วยซ้ำ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ภายใต้แรงกดดันบางอย่าง ราคาของชีวิตมนุษย์คนหนึ่ง มันถูกตีค่าไว้น่าใจหายขนาดไหน
แต่แต่มันก็เป็นส่วนที่ผมไม่เข้าใจที่สุดเลย เพราะข้อมูลอีกด้านจากครอบครัวผู้เสียชีวิตคือ เขารักแล้วก็ดูแลจูเหมือนคนในครอบครัวเลยนะครับ
อืม
ไปเที่ยวห้างก็พาไป ไปทำบุญก็เอาด้วย มีของอร่อยๆก็ซื้อมาฝากตลอด ความสัมพันธ์มันดูดีมาก แล้วมันจะมาพังทลายลงเพราะเงินแค่ แปดพัน บาทได้ยังไงครับ มันไม่สมเหตุสมผลเลย
เนี่ยคือความซับซ้อนของใจมนุษย์เลยค่ะ ภายใต้ภาพที่ดูราบรื่น มันอาจจะมีแรงกดดันหรือความรู้สึกบางอย่างที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ก็ได้ เราไม่รู้เลยว่าในมุมของจูมเขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ หรือรู้สึกอึดอัด
จริงด้วยเรามองจากมุมของเรา
ใช่ค่ะ เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว หรือเป็นแค่คนใช้ที่ถูกควบคุม การที่ถูกทวงเงิน แปดพัน บาทในวันที่เขาอยากกลับบ้านที่สุด มันอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างขาดสะบั้นลงก็ได้ ภาพความเมตตาในสายตาของนายจ้าง อาจเป็นภาพของการกักขังในสายตาของลูกจ้างก็ได้ ใครจะรู้
เพราะขุดลึกลงไปเรื่องบุคลิกของจูมมันก็ยิ่งซับซ้อนก็ไปอีกนะครับ เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นเธอชอบเดินพูดคนเดียวบ่อยๆ ดูเออเออ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน ก็ไม่เคยเห็นว่าเธอมีลักษณะของคนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เลย ไม่มีเครื่องรางของขลัง วันพระก็ไม่เคยเห็นไปวัดด้วยตัวเอง
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับข้อมูลจากคนสนิทของบัว พี่สาว ที่บอกว่าจูมชอบพูดเรื่องแปลกๆ เรื่องเหนือธรรมชาติทำนายหวยอยู่บ้าง แต่ลักษณะมันเหมือนจินตนาการของเด็กๆ ไม่ได้ดูจริงจังอะไร
อ๋อ เหมือนพูดไปเรื่อย
ใช่ค่ะ แล้วในมุมมองของเขา เขารู้สึกมาตลอดว่าจูมเป็นคนไม่เต็มร้อย แต่ก็บอกไม่ได้ว่านี่คืออาการป่วย หรือเป็นแค่บุคลิกส่วนตัวของเธอ
นี่แหละครับ คือจุดที่มันสับสนที่สุด คือตอนนี้เรามีจิ๊กซอว์สามชิ้นใหญ่ ๆ ในมือ หนึ่ง คือแรงจูงใจทางการเงิน แปดพัน บาทที่จับต้องได้ สอง คือบุคลิกที่คนรอบข้างมองว่าแปลก ๆ ไม่ปกติ แล้วก็ สาม คือคำอธิบายเรื่องเทพเจ้าที่เพิ่งจะถูกยกขึ้นมาหลังเกิดเหตุ
คำถามสำคัญที่สุดในตอนนี้คือ เราจะเรียงลำดับเรื่องราวนี้ยังไง เราจะเอาชิ้นไหนเป็นภาพหลัก พฤติกรรมที่แปลกของเธอเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ความรุนแรง หรือมันเป็นแค่ลักษณะนิสัยที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
แล้วเรื่องเทพเจ้านั่นล่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องเทพเจ้าที่อ้างขึ้นมา เป็นความเชื่อของเธอจริง ๆ หรือเป็นแค่ข้ออ้างที่ถูกสร้างขึ้นมาทีหลัง เพื่อหนีความผิด การจะเข้าใจคดีนี้ได้อย่างจริง เราต้องหาให้เจอว่า อะไรคือต้นตอของความคิด และอะไรคือผลลัพธ์ที่ตามมา
งั้นถ้าให้สรุปสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ก็คือ จูมถูกจับตัวได้แล้ว และกำลังอยู่ในกระบวนการส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย แต่ปริศนาใหญ่ที่ยังแขวนอยู่ก็คือ หนึ่ง. ตัวตนที่แท้จริงของเธอ เธอคือจูมคนเดียว หรือมีการสวมรอยใช้ชื่อบัว พี่สาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
และ สอง แรงจูงใจที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ มันคือเรื่องของเทพเจ้าที่สั่งมาเพราะอาการป่วย หรือเป็นเพียงปัญหาหนี้สิน แปดพัน บาทที่บานปลายจนกลายเป็นโศกนาฏกรรม
การจะไขปริศนาทั้งหมดนี้ให้กระจ่างได้ คงต้องรอให้มีการนำตัวจูมกลับมาสอบสวนอย่างละเอียดที่ประเทศไทยเท่านั้นจริง ๆ ครับ
ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะจบกันไป มันมีอีกจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เป็นชิ้นส่วนที่ไม่ได้มาจากตำรวจหรือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่มาจากเรื่องเล่าของเพื่อนบ้านคนหนึ่ง
เรื่องเล่า
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าในคืนหลังจากที่พบศพ เขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวนดังออกมาจากบ้านที่เกิดเหตุ เขาเชื่อว่าเป็นเสียงวิญญาณของผู้ตาย
โห ขนลุกเลยครับ
แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่สับสน และยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนแบบนี้ เรื่องเล่าลักษณะนี้มันมีความหมายซ่อนอยู่
หมายความว่ายังไงครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องผีที่น่ากลัว แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าชุมชนรอบข้างกำลังพยายามทำความเข้าใจ และรับมือกับโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายและดูไร้เหตุผลนี้อย่างไร ในภาวะที่ข้อเท็จจริงมันยังเป็นสุญญากาศ ความเชื่อหรือเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติก็จะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้น
เหมือนเป็นกลไกของมนุษย์ในการพยายามหาความหมายให้กับความโกลาหล
ถูกต้องค่ะ เรื่องเล่าริวเรื่องลันจริงไม่ใช่แค่เรื่องสยองขวัญ แต่มันคือเครื่องย้ำเตือนว่า นอกเหนือจากหลักฐานทางคดีและข้อเท็จจริงทางนิติวิทยาศาสตร์แล้ว โศกนาฏกรรมทุกครั้งมันยังทิ้งบาดแผลทางความรู้สึกไว้ให้กับคนรอบข้างเสมอ ทั้งความกลัว ความเศร้า และความพยายามอย่างที่สุดที่จะหาคำตอบให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งบางครั้งคำตอบนั้นก็อาจอยู่นอกเหนือขอบเขตของเหตุและผลไปอย่างสิ้นเชิง